และนี่ก็คือประเทศเอสโตเนีย ประเทศที่เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน คนเขายังมีรายได้พอๆคนไทยนี่แหละครับ ถ้าจะเจาะจงให้ละเอียดกว่านั้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คนเอสโตเนียมีรายได้ประมาณเดือนละ แปดพันห้าร้อย ในขณะที่คนไทยเนี่ยรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเดือนละ เจ็ดพันแปดร้อย บาท ก็ไม่ต่างกันมากใช่ปะครับ แต่ถ้าเราลองหมุนเวลาไปในโลกอนาคตอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ถึงปี สองพันสิบห้า คนไทยมีรายได้เฉลี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนคนเอสโตเนียเหรอ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือน มากกว่ากันถึง สาม เท่า บางคนนะครับอาจจะคิดว่าการเปลี่ยนประเทศจนๆสักประเทศหนึ่งให้เป็นประเทศที่รวยขึ้นมาได้ ต้องใช้เวลานานแค่ไหน ห้าสิบ หรือว่า หกสิบ ปี แต่เอสโตเนียทำได้ยังไง ภายในเวลาเพียงแค่
ยี่สิบปี
เท่านั้น ในคลิปนี้นะครับ เอาเป็นว่าประธานเหมียวจะสรุปแบบแมวๆให้ทุกคนได้ฟังกันครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเอสโตเนียเนี่ยอยู่จุดไหนของโลก เพราะฉะนั้นเราจะมาทำความรู้จักกับประเทศนี้กันแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ ที่ตั้งของเอสโตเนียต้องหมุนแผนที่จากประเทศไทยไปครึ่งโลก เราก็จะเจอกับเอสโตเยอรมนีทุยนั่นมันบ้านพี่เมืองน้องของไทยครับ หมุนฟึบกลับมาอีกนิดนึง นี่แหละครับเอสโตเนีย ประเทศที่ตั้งอยู่ในแถบยุโรปตะวันออก ติดกับรัสเซีย ลัตเวีย และก็อ่าวฟินแลนด์ ประเทศนี้เนี่ยถูกสหภาพโซเวียตปกครองมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองแล้ว และอย่างที่เรารู้กันว่าพอมาถึงยุค เก้าสิบ สหภาพโซเวียตล่มสลายลง ประเทศแตกเป็นประเทศเล็กประเทศน้อย เอสโตเนียก็เลยมีอิสรภาพเป็นของตัวเอง แต่ปัญหาก็คือผู้คนยังจนอยู่ทั้งประเทศ และการที่ประเทศถูกปกครองด้วยคอมมิวนิสต์มา สี่สิบ กว่าปี การจะมาเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจให้เป็นตลาดเสรี มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีจุดเปลี่ยนเข้าสักวัน เริ่มจากการเลือกตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แล้วก็โชคดีเหลือเกินที่ผู้ชนะเลือกตั้งนั้นก็คือ มาร์ตลา หนุ่มวัย สามสิบสอง ปีคนนี้นี่แหละครับ ได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี พร้อมกับพลพรรคนักการเมืองรุ่นใหม่ ที่มีอายุเฉลี่ยตอนนั้นเพียงแค่ สามสิบห้า ปีเท่านั้น พวกเขาครับมากับแผนที่จะพัฒนาแล้วก็ปฏิรูปประเทศแบบจริงๆจังๆ ยกตัวอย่างเช่น การจัดตั้งเงินสกุลใหม่มาใช้แทนเงินรูเบิลของรัสเซีย การเปิดเขตการค้าเสรี ปรับโครงสร้างภาษีใหม่ จูงใจให้คนหันมาทำธุรกิจมากยิ่งขึ้น และไหนๆก็ปรับเป็นทุนนิยมไปแล้ว ก็จัดการปฏิรูประบบราชการ กับแปรรูปรัฐวิสาหกิจ องค์กรที่เคยทำงานชักช้าอืดอาด ให้กลายเป็นหน่วยงานที่สามารถไปแข่งขันกับเอกชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับ ไม่รู้คิดได้ยังไงทั้งที่ตอนนั้นอินเทอร์เน็ตเพิ่งจะเกิดมาได้ไม่นาน และเว็บไซต์แห่งแรกของโลกก็เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เท่านั้น แต่นักการเมืองรุ่นใหม่ของเอสโตเนียเนี่ยมองว่าอินเทอร์เน็ตนี่แหละจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะมาพลิกโฉมโลกในยุคอนาคต พวกเขาก็เลยพยายามวางโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ให้เติบโตไปกับอินเทอร์เน็ต และก็เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ แล้วก็ไม่ใช่แค่รัฐบาลชุดเดียวนะครับ แต่พวกเขาทำเป็นยุทธศาสตร์ชาติกันเลยทีเดียว คุ้นๆกันนะดิคำนี้ อย่างในปี หนึ่งพันเก้ ร้อยเก้าสิบแปด ถึงแม้จะเปลี่ยนรัฐบาลชุดใหม่แล้ว แต่นโยบายก็ยังคงสานต่อ โรงเรียนทุกแห่งจะต้องมีคอมพิวเตอร์ ให้เด็กนักเรียนทุกคนได้ใช้ได้เรียน ถัดมาอีก สอง ปีในปี สองพัน ก็เดินหน้าโครงการที่ชื่อว่า อินเทอร์เน็ตฟรี ย้ำว่านี่คือโครงการที่ทำให้อินเทอร์เน็ตเข้าถึงคนทั้งประเทศแบบฟรีๆ อย่าบอกนะว่านี่คือโครงการที่เกิดขึ้นมาเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว นอกจากนั้นนะครับยังมีการประกาศให้อินเทอร์เน็ตเป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานที่ทุกคนจะได้เข้าถึง และถ้าคุณคิดว่านั่นเจ๋งพอแล้ว มันยังไม่จบครับ ในปีเดียวกันมีการประกาศยกเลิกระบบเอกสารกระดาษ เปลี่ยนบัตรประชาชนให้เป็นระบบบัตรอัจฉริยะ ที่บัตรหนึ่งใบสามารถใช้ติดต่อราชการ ทำธุรกิจ การเงิน หรือทำอะไรผ่านระบบออนไลน์ได้ทั้งหมด มันคุ้นๆอย่างน่ารู้สึกเหมือนเคยใช้ ทุกวันนี้ยังถ่ายเอกสารอยู่เลย ว่ากันว่าการเริ่มทำธุรกิจในเอสโตเนียนั้นง่ายมาก เพียงแค่เรามีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง กับบัตรประชาชนหนึ่งใบ ก็สามารถเปิดบริษัทในเอสโตเนียได้ภายในเวลาเพียงแค่ สิบแปด นาทีเท่านั้น แล้วก็ไม่ใช่แค่การเปิดบริษัทเท่านั้นนะครับ แต่ทุกวันนี้คนเอสโตเนียสามารถทำธุรกรรมการเงิน นัดแพทย์ จ่ายค่ารถ เรียนหนังสือ ซื้อ sideline หรือกระทั่งเลือกตั้ง ผ่านระบบออนไลน์ได้ทั้งหมดแล้ว แล้วข้อดีของการทำผ่านออนไลน์ได้ มันก็ส่งผลให้ปัญหาการคอร์รัปชันนั้นลดลงไป เพราะแทนที่เราจะต้องมาติดต่อผ่านตัวกลางที่เป็นคนที่เป็นมนุษย์ มีความโลภ มีช่องทางให้จ่ายเงินซิกแซกนู่นนั่นนี่ เราก็ตัดตัวกลางเหล่านั้นออกไป มาใช้งานระบบที่ดีแทน มันยังช่วยให้เราประหยัดเวลา แทนที่จะต้องเดินทางข้ามเมืองไปนั่งรอเป็นชั่วโมง คนก็มีเวลาว่างไปพักผ่อน ไปทำอะไรที่ชอบ ไปคิด ไปสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ มากยิ่งขึ้น แล้วอินเทอร์เน็ตกับคอมพิวเตอร์ที่เข้าถึงทั้งประเทศ ยังช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาได้ด้วย เด็กจนๆ ก็มีอุปกรณ์ใช้ มีเน็ตเรียนฟรี นักเรียนในพื้นที่ห่างไกล ก็เรียนผ่านระบบออนไลน์ ได้คุณภาพการศึกษาแบบเดียวกับในเมืองหลวง ไม่ต้องไปกระจุกตัวแออัด หรือจ่ายยัดเงินใต้โต๊ะเพื่อเข้าเรียนโรงเรียนที่ดี เด็กทุกคนในประเทศเข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียมกัน ก็ช่วยยกระดับคุณภาพประชากรในประเทศขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ย้ำอีกทีนะครับว่านโยบายเหล่านี้มาจากเมื่อ
ยี่สิบปี
ที่แล้ว แล้วการศึกษาที่ดีเหล่านี้นะครับ ก็สามารถวัดผลได้อย่างชัดเจน รู้หรือเปล่าว่าผลการทดสอบพิซซ่าในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา เอสโตเนียได้ที่ แปด ด้านคณิตศาสตร์ ได้ที่ สี่ ด้านวิทยาศาสตร์ และที่ ห้า ด้านการอ่าน โดยมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่อันดับ ห้า ของโลก ส่วนประเทศไทย อยู่อันดับ หกสิบ จากทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก <laughs> แล้วพอส่งเสริมทั้งทางด้านเทคโนโลยีตั้งแต่ระบบการศึกษาเนี่ย เด็กๆหลายคนก็มีความรักด้านไอทีโตมาเป็นแรงงานคุณภาพสูง ชนิดที่ว่าประชากรมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานด้านอินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยี ซึ่งเป็นสาขาอาชีพที่จำเป็น และสร้างรายได้สูงในโลกยุคปัจจุบัน ก็ยิ่งทำให้รวยขึ้นไปใหญ่อีก คุณอาจจะไม่รู้ว่าหนึ่งในผลงานสุดแจ่มแมวของเอสโตเนีย ก็คือโปรแกรม Skype โปรแกรมวิดีโอคอลที่เริ่มต้นในยุค สองพัน จนกระทั่งในปี สองพันห้า นะครับ พวกเขาโดน eBay ซื้อต่อด้วยราคาที่สูงถึง แปดหมื่นสามพัน ล้านบาท ขายโปรแกรมได้ขนาดนี้ในช่วงยุค ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ก่อนที่ภายหลัง Microsoft จะมาซื้อไปด้วยมูลค่าอีกกว่า สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท การศึกษาจากเอสโตเนียนะครับทำให้เราเห็นว่าจากประเทศที่เคยยากจนประเทศหนึ่ง จากประเทศที่มีประชากรน้อยที่สุดในกลุ่มอดีตสหภาพโซเวียต แต่ตอนนี้พวกเขาคือประเทศที่คนมีรายได้เฉลี่ยสูงที่สุดในกลุ่ม คนมีอัตราการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตมากที่สุดในกลุ่ม มีเสรีภาพในโลกออนไลน์สูงที่สุด และยังมีอัตราการคอร์รัปชันน้อยที่สุดอีก เอ๊ะแสดงว่าประเทศที่ชอบปิดกั้นเน็ตเนี่ยเพราะมันมีคอร์รัปชันเยอะหรือเปล่าอ่ะอันนี้คิดเอาเองนะครับ ถึงจุดนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า การจะเปลี่ยนจากประเทศยากจนเป็นประเทศที่ร่ำรวยได้เนี่ยต้องใช้เวลานานแค่ไหน แต่เอสโตเนียก็แสดงให้เห็นแล้วว่าถ้ามีวิสัยทัศน์และตั้งใจจริงๆ ก็สามารถทำได้ภายในเวลาเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้น แล้วไทยเราเองนะครับ เราจะเรียนรู้อะไรจากเอสโตเนียมาเป็นแนวทางพัฒนาประเทศของเราที่กำลังพัฒนากำลังพัฒนา แล้วก็กำลังพัฒนาวนไปวนมา ห้าสิบหกสิบ ปีแล้วเนี่ย ไทยเราสามารถนำแนวคิดอะไรมาต่อยอดหรือปรับใช้ได้บ้าง เพื่อนๆผู้ชมทุกคนมีความคิดเห็นยังไง ก็ลองมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้แล้วก็ เราจะขอทุกคนสละเวลาเล็กๆน้อยๆ กดไลค์ คอมเมนต์ หรือแชร์ต่อออกไปให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ อย่าลืมติดตามเราทั้งในช่องทาง Facebook YouTube ภายใต้ชื่อประธานเหมียวชื่อเดียวกันนี้เลย ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบ วันนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ